มันเริ่มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวยัง จัดไปดิ
นี่ไง
ไหนจอขึ้นยังอ่ะ
ไหนดูดิ ดูสกอร์ใช่ไหมพี่
ได้ยินเสียงไหมเปิดเสียงไหมต้องเปิด
โอ้แม็กจะหมดแล้ว
เสียงอะไร
เสียง
มันไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
จะถามไม่ใช่จะถามได้ยินเสียงเราไหม
มึงจะดูยินเสียงตัวเอง
<laughs>
หลอนเลย
อ๋อได้ยินอยู่ใช่ป่ะโอเคโอเค
เออปิดไมค์กันปิดไมค์กัน รอแล้วเนี่ย
ได้แล้วเหรอ ว้าว ประตูนะประตูดัง มีคนเข้าไหม ยัง ทักครับสวัสดีด้วยนะครับผม สวัสดีคุณ มิชื่ออะไรอะ มิคาซ่าเหรอมินาโตะด้วยนะครับ
เดี๋ยวดูคู่ไหนก็
อยากวันนี้ก็มาลองแบบไลฟ์สดเป็นครั้งแรกนะเว้ยเพื่อนๆก็ไงฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องดูสกอร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ติดตามมานานแล้วครับมีโปรแกรมนี้ด้วยเอ้ยสุดยอด แล้วไงวันนี้เราควรจะไปคู่ไหนดีเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะเว้ยเพื่อนก็ได้ยินเสียงเราชัดเจนไหม ได้ยินก็บอกด้วยแล้วกันนะเราเพิ่งมาลองไลฟ์ดูนะ ปกติก็แบบไม่ค่อยได้ไลฟ์อะไรอย่างนี้นะก็ฝากกดติดตามช่องเราไว้เลยแล้วก็แชร์ให้เราด้วยก็ได้นะ แต่อะไรลูกพี่ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันสักประมาณ ชัดเจนเลยใช่ป่ะโอเคขอบคุณมากเลยเว้ย ขอบคุณด้วยนะครับผมก็ มาฝากด้วยแล้วกันนะ ไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยว เข้าทักมาพูดคุยกับเราโปรแกรมที่ใช้อยู่เป็นไงมั่ง โอเคอยู่ไหม หมดหรือยังโทเค็นหมดก็เดี๋ยว ทักไปในกลุ่มก็ได้นะเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเราเติมแจกให้ก็ได้ถือว่าแบบเข้ามาดูไลฟ์กันอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราแจกให้ก็ได้ถือว่าแบบ เข้ามาพูดคุยกันนะวันนี้ก็จะมีมาฝาก หลายคู่เหมือนกันนะว่าจะไปวันนี้ก็จะไปอยู่ในแนวแชมเปี้ยนลีกแล้วกันนะต้องบอกว่าวันนี้ฟุตบอลเยอะมากเลยนะเพื่อนๆวันนี้มีทั้งแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกาลาตาสลายนะคู่นี้แล้วก็มี เซบีย่า PSV นะหรือว่าแบบอยากดูคู่ไหนอะไรแบบนี้ก็ บอกเราได้นะสวัสดีด้วยนะครับผมจัดคู่แมนยูให้ดูหน่อยจัดไปครับผมจัดคู่แมนยูให้ดูหน่อยใช่ไหม สวัสดีด้วยนะครับแล้ววันนี้เราก็มาทดลองใช้โปรแกรมดูนะครับผมต้องบอกว่าใช้งานไม่ยากนะ ปิด เขาตรงไหนมา เขา มา วันนี้ก็แบบมาลองทดลองไลฟ์ YouTube นะ สวัสดีคนที่ยังอยู่ด้วยนะคนไหนเข้ามาแล้วนะครับผมก็พิมพ์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็มาลองคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับกาลาตาสลายใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูสถิติคู่นี้กันหน่อยนะเรายังไม่ได้เข้าไปลองเลยนะ มา วิธีการใช้แล้วก็กรอกใช่ไหมว่านับผลสกอร์ว่าเจ้าบ้านกับทีมเยือนเนี่ย5นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขายิงได้กี่ลูกใช่ไหมต้องบอกว่าฟอร์มแมนยูดีนะเว้ยแก เดี๋ยวเราเปิดคู่แมนยูก่อน หาไม่เจอละแมนยูกาลาตาสลาย ไปเยือนกาลาตาสลายใช่ไหมกาลาตาสลายเจอกับอรัญญาสปอร์5นัดล่าสุดนี่นะไปเลย1ยิงไป4ยิงไป5ยิงไป6ยิงไป8ยิงไป9โหดมากเลยนะ ยิงไป9ส่วนแมนยูเนี่ย แมนยูนี่5นัดล่าสุดยิงไป1ยิงไป3นัดที่2ยิงไป4ยิงไปอีก3เป็น7ยิงไป8นัดนี้ยิงไม่ได้ยิงไป8โอ้ถือว่ายิงเยอะทั้งคู่เลยนะ แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปนะยิงไป8อยากดูคู่ไหนก็พิมพ์มาบอกได้นะหรือว่าแบบอยากจะไปวิเคราะห์เองอะไรแบบนี้ก็ได้นะอันดับคะแนน สักครู่นะเราก็ต้องกรอกเป็นอันดับของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช่ปะที่3กับที่4มา อยู่ที่3แล้วก็แมนยูนี่อยู่ที่4เป็นบวยวันนี้ จะรอดไหมลูกพี่ มีความคิดเห็นว่าอย่างไร คะแนนก็จะมี4กับ3นะ4แต้มแล้วก็นี้มี3แต้มพิมพ์คู่อื่นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแนะนำวิธีการเลือกคู่หน่อยครับผมยังไม่ประสบความสำเร็จใช่ปะ เดี๋ยวเราจัดให้เดี๋ยวเรา วิเคราะห์ คู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ก่อนแล้วกันนะ โอเค นี่เรากรอกคู่แมนยูไปแล้วใช่ไหมตามที่เพื่อนๆบอกแล้วเราก็มาดูเรทคู่นี้นี่เปิดออกมา 0/0.5 แล้วก็มากรอก มันคือราคาเสมอควบครึ่ง ปึ๊บ แล้วก็มากรอก อ่ะ คือหลักๆอะเราว่าต้องกรอกสถิติให้ครบเว้ยเพื่อนๆ คือเราต้องดูด้วยว่าแบบทีมไหนเนี่ยมันได้เปรียบทีมไหนมันเสียเปรียบใช่ป่ะถ้าเรากรอกเรทสถิติอะไรครบอย่างเงี้ยอ่ะเรามาลองคำนวณผล คำนวณผลออกมาแล้วนะคู่นี้มีโอกาสสูงแรกอยู่ที่ 63% แต่ว่าเว็บดูสกอร์เนี่ยแนะนำไปที่ต่ำแรก โอกาสชนะเจ้าบ้านกับทีมเยือนเห็นไหมเจ้าบ้านมีโอกาสชนะอยู่ 48% ทีมเยือนมีโอกาสชนะ 45% อันเนี้ยกรอกตามสถิติเลยนะเพื่อนๆ อันนี้คือเจ้าโปรแกรมดูสกอร์ใช่ป่ะเขาจะวิเคราะห์ตามสถิติเลยเว้ยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมันไม่ได้บอกว่าทีมเยือนคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วมันก็ไม่ได้บอกว่าเจ้าบ้านคือกาตาลาสลายนะ มันกรอกตามว่าสถิติของคู่นี้มันจะออกมาเป็นยังไงแล้วโอกาสที่เราจะมาดูอ่ะ นี่คือในกรณีที่เราไม่รู้ใช่ป่ะว่าเจ้าบ้านและทีมเยือนมันเป็นยังไงถูกไหม และในกรณีที่เรารู้อะเมื่อกี้เราลองเก็บข้อมูลตัวเมื่อกี้เอาไว้ในใจก่อนใช่ป่ะ แล้วคราวเนี้ยเราก็ลองมาดูข้อมูลเว้ย
2.5
ฮะ เนี่ยพอเรามาดูข้อมูลใช่ป่ะเรามาดูเจ้าบ้านตอนนี้เรารู้แล้วว่าเจ้าบ้านคือกาลาตาสลายใช่ป่ะนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะอรัญญาตาสปอร์มา 4-0 เราลองมาดูข้อมูลตรงนี้ดิ5นัดล่าสุดอะ อรัญญา กาลาตาสลายอะยิงครึ่งแรก3ครั้งก็คือถ้าเราลงทุนในครึ่งแรกอะ ยิงครึ่งแรก3ครั้ง แล้วก็ไม่ยิง2ครั้ง เรามาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะ ยิงครึ่งแรก4ครั้งหลังนี่คือมีสกอร์ครึ่งแรกตลอดเลยถูกปะ แล้วเมื่อแบบ เอามาดู2นัดล่าสุดที่เจอกัน ก็ยิงครึ่งแรกทั้ง2ครั้ง ใช่ไหมก็คือถ้าเราดูตามผลคู่นี้เราก็คิดว่ามันจะยิงมีโอกาสยิงครึ่งแรกเยอะแต่ถ้าดูในจำนวนเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมีโอกาสแค่ 63% เองนะ ถามว่าเจ้าตัวเนี้ยมันดูจากอะไรใช่ป่ะมันดูจากสถิติและคะแนน
มีโอกาสสูงแรกอยู่
มีโอกาสอยู่ แล้วมันก็ดูจากเรทที่มันเปิดออกมาแล้วอะอันนี้คือมันคำนวณจากเรทที่มันเปิดออกมานะมันไม่ได้ดูว่าแบบ
ใส่ผิด อันนี้ราคาสูงเต็ม อันนี้ราคาเต็มเวลา
อันนี้คือราคาเต็มเวลา เราต้องใส่ไหน
มันเปิดราคาเต็มเท่าไหร่2.5
นี่ป่ะ
2.5มันเปิดเท่าไหร่นะ ลูกครึ่งหรือสองลูก ราคา สูงเหรอ ข้างหลัง 225
2.75 สักครู่นะ
เมื่อกี้ใส่ผิด
เหมือนเราใส่ราคาผิด แบบหนึ่งนะ อันนี้ปะ
อืม สอง
ฟึบ
ยังมีสูงแรกด้วย
เปลี่ยนแล้วเป็น 69% เมื่อกี้เราใส่ราคาผิด มันต้องไปดูราคาสูงเต็มว่าราคาคู่นั้นอะมันจะออกมาที่เท่าไหร่ไว้เพื่อนๆ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ขออนุญาตนะเมื่อกี้เราใส่ราคาผิดไป
อยากดูคู่ไหนอะ
อยากดูคู่ไหนก็สามารถพิมพ์มาบอกเราได้เลยนะ อ่ะในคู่นี้แมนยูเราใส่ให้ใหม่ละ อย่างที่เราวิเคราะห์ไปนะ เราก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงออกต่ำแรกวะ เราวิเคราะห์ไปแล้วใช่ป่ะว่าแบบมันยิงเยอะทั้งคู่เลยอะและสถิติการยิงคือแบบ9นัดหลังอะมันยิงได้เยอะ คือ ถ้าจะมีปัญหาคือมันออกราคา สูงต่ำอะมันต้องเอาราคาสูงต่ำเต็มเวลา มาใส่ เมื่อกี้เราใส่แค่ว่าราคามันเท่ากัน เราใส่ราคาผิด เนี่ยพอเราใส่ราคาถูกว่าเนี่ยราคาสูงเต็มก็คือมันคือ2ควบ3มันก็จะออกมาเนี่ยมีโอกาสที่จะสูงแรก 69% แล้วเขาก็แนะนำไปที่สูงแรก ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ แมนยูสูงแรกแนะนำวิธีการเลือกคู่ใช่ปะและยังไม่ประสบความสำเร็จ การเลือกคู่อ่ะ เราว่า อาจจะต้องไปดูสถิติ เอาแนะนำก็แบบเลือกแบบเราก็ได้นะ เราไปดูแล้วเราก็เอาไปกรอกอะ ว่าแบบคู่นั้นประกอบการตัดสินใจเป็นยังไงอย่างเงี้ยอย่างบาก้ากับยูนิโอนเบอร์ลินอย่างนี้ก็ได้อะ บาก้ากับยูนิโอนเบอร์ลินอันนัดล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ย ยูนิโอนเบอร์ลินแพ้บาก้าไป 3-2 ใช่ป่ะ แล้วเราก็เลื่อนมาดูข้อมูลตรงนี้ มันยิงกันครึ่งแรก จบ 2-1 ก็แสดงว่ายิงกัน win เยอะใช่ป่ะ อ่ะ แล้วเราก็เลื่อนมาดูสถิติว่าบาก้า ฟอร์มหลัง 5 นัดนี่เป็นยังไง ฟอร์มหลัง 5 นัดเนี่ยบาก้าถ้าลงทุนสูงแรกเนี่ย win ไปแล้ว 4 รอบ ก็คือบาก้าเนี่ยมีโอกาสยิงเยอะมากเลยนะในครึ่งแรกเนี่ย แล้วเราก็เลื่อนมาดูฝั่งยูนิโอนเบอร์ลิน ยูนิโอนเบอร์ลินเนี่ย มีสกอร์ครึ่งแรก กี่แมตช์อะ2 4 6 6 แมตช์หลังนี่คือไม่ได้ก็โดนตลอดนะ แล้วกรณีที่มันมาเจอกันอะเราก็เลื่อนมาดูตรง head to head เว้ย head to head ที่มันเจอกันมันก็ยิงครึ่งแรกตลอดอะ มันก็แทบจะแบบวิเคราะห์ออกไปได้เลยอะว่าแบบคู่เนี้ยมีโอกาสที่จะสูงแรกเยอะ แล้วเราก็เอาคู่ตัวเนี้ยไปกรอกลงโปรแกรม ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็หยิบไปวิเคราะห์ได้ ประมาณนี้สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมคนไหนยังอยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์ฟุตบอลให้ดูนะว่าแบบ คู่ไหนน่าลงทุนบ้างนะอ่ะคู่แรกนี้เราก็ไปอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันแล้วนะ มาเรามาต่อคู่ที่2กันอ่ะเมื่อกี้คู่ที่2เรา บาก้า อ่ะเมื่อกี้เราลองวิเคราะห์ไปแล้วใช่ปะคราวนี้เราจะลองมากดคู่บาก้าเมื่อกี้ที่เราเลือกเป็นคู่บาก้าไปแล้วใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้เราคิดไว้แล้วว่าบาก้าเนี่ย5นัดหลังเนี่ยมันยิงครึ่งแรกถึง4ครั้งส่วนทีมเยือนอูนิโอนเบอร์ลินเนี่ย6นัดหลังเนี่ยยิงครึ่งแรกตลอดแล้วสถิติที่เจอกันนัดล่าสุดมันก็ยิงครึ่งแรกตลอดเราลองมากรอกลงข้อมูลดูมันอาจจะเป็นวิธีการประกอบการตัดสินใจ เราต้องมาเลือกใช่ไหมว่า5นัดล่าสุดเนี่ยบาก้ายิงกี่ลูกอ่ะเราก็มากรอกบาก้ายิง4ยิง5เจอมาดริดไม่ยิงใช่ไหมยิงไป5ยิงไป11 11แล้วก็ยิงไป12อ่ะเราก็ไปกรอกว่าเจ้าบ้านเนี่ยยิงทั้งหมด12ลูก ส่วนทีมเยือน อูนิโอนเบอร์ลิน ยิง1ยิง2โห5นัดล่าสุดไม่ค่อยยิงเลยยิงแค่2ลูกเองอะ อันดับคะแนนเราก็มากรอกอ่ะเราเลื่อนไปดู บาก้าอยู่ที่3มี3แต้มตูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยมีแต้มเดียวอยู่ที่4แล้วก็ไปกรอก ที่3อ่ะมีอยู่3แต้ม ส่วนอูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยมีแค่แต้มเดียวแล้วเราก็เลือกเป็นเจ้าบ้านต่อ ส่วนราคาคู่นี้ ชึบ เราเลือก rate ลงไปได้เลย rate นี่ก็มีผลนะ ถ้ากรอกผิดนิดนึงนี่คือไอ้นี่เลยนะ สักครู่นะ มันคือราคาเดียวกันแล้วเราก็มาดูราคาเต็ม 2.75 เหมือนกันราคาเต็มก็เท่ากันนะ ปึ๊บแล้วก็คำนวณ
หิวข้าวดิ
พอเราคำนวณออกมาแล้วอะ เห็นไหม อย่างที่เราบอกป่ะว่าแบบสถิติอะมันก็ตามขอบคุณครับที่แนะนำ มันก็แบบอย่างที่เราบอกเลยเว้ยแกว่าแบบมันจะออกมาเป็นประมาณนี้เห็นไหมคู่เนี้ยเราวิเคราะห์ออกมาแล้วมันก็ ออกมาว่ามีโอกาสที่จะสกอร์สูงอยู่ที่ 67% แล้วเขาก็แนะนำไปที่สูงแรก แล้วก็มองไปที่เจ้าบ้าน 60% แล้วก็ทีมเยือน 33% อันนี้คือแบบใช้จาก เจ้าโปรแกรมดูสกอร์ตัวเนี้ยวิเคราะห์ออกมาใช่ปะว่ามันจะออกมาเป็นประมาณไหน ส่วนที่เราบอกวิเคราะห์ไปตั้งตอนแรกอ่ะมันก็ตรงถูกป่ะเห็นป่ะว่าแบบ บาก้าคู่นี้มีโอกาสที่จะสูงแรกเยอะเพราะอะไรวะเพราะ head to head ที่มันเจอกันอ่ะมันก็ยิงเยอะแล้ว6นัดล่าสุดอ่ะบาก้าก็ยิงถึง4บินถูกป่ะส่วนโอริโอนเบอร์ลินเนี่ยมันก็โดนยิงได้ถึง6บินเลยนะแม้ว่ามันจะไม่ยิงก็ตามเห็นป่ะ เนี่ย เจ้าโปรแกรมตัวนี้มันก็เลยวิเคราะห์ออกมาให้เราได้เว้ยว่า มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเพียงแค่เรากรอกสถิติลงไปนะเรายังไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าเจ้าบ้านมันคือทีมอะไรและทีมเยือนมันคือทีมอะไรถูกปะมันวิเคราะห์จากสถิติเราก็เลยลองมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับฟังกันว่าแบบเฮ้ยตอนแรกเนี่ยทีมที่เราบอกเนี่ยมันเกิดวิเคราะห์จากตัวเราเองเราก็ยังมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะยิงในครึ่งแรกเยอะอ่ะคราวนี้เราเริ่มจะไม่มั่นใจแล้วว่าแบบเฮ้ยมันจะถูกหรือเปล่าเราก็หยิบสถิติคู่นี้หยิบขึ้นมาคำนวณ เอามาใส่เจ้าโปรแกรมวิเคราะห์ฟุตบอลตัวนี้ดูว่าแบบมันจะยิงไหมอะไรประมาณนี้ สวัสดีคนที่ยังอยู่ด้วยนะตอนนี้อยู่กี่คนอะเราไม่เห็นนะ
เมลเบิร์นยิงดิ
ก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมหรือว่าแบบสนใจอยากได้โปรแกรมก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาทาง ID Line ได้เลยนะเดี๋ยวเราพิมพ์ ID Line ไว้ให้แล้วกันนะครับ
2-2 เอ้ยไงกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
สวัสดีทุกคนด้วยนะนี่ก็วิเคราะห์ให้ดู
หนึ่งเสร็จแสบแล้ว สวย เมลเบิร์นจบเลยเมลเบิร์นจบเลยสกอร์นี้ก็ได้ เสร็จได้แสบสองชุดเลย
อ่ะ
เฮ้ยไอ้พวกพิมพ์สนใจแล้วหายเนี่ย
แล้วพิมพ์ไว้ให้แล้วนะ
พี่โกรธผมหรือเปล่าครับไม่ตอบเลย ไอ้เหี้ย
สวัสดีคนที่ยังอยู่ด้วยนะอันนี้มีคนดูอยู่กี่คนอะคนไหนยังดูอยู่ก็พิมพ์บอกเราด้วยนะไม่งั้นเราจะได้
รอมาเต็ม
ไล่ถึงกี่โมงหรือว่าไล่ไป
มา
โอเคโอเค
แตก
มานี่ก็ผ่านไปแล้ว2คู่นะอยากดูคู่ไหนอื่นเพิ่มเติมก็พิมพ์มาบอกเราได้นะว่าแบบอยากจะดูคู่ไหนอะไรแบบนี้เป็นพิเศษยังอยู่ครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะยังอยู่มา
นายขาม
ได้อยากดูคู่ไหนอีกไหมชื่ออะไรอะ
แต่เมลเบิร์นแตก
มิคาเซ่เหรอ มินาโตะใช่ไหมมีชื่อเล่นไหมเราจะได้แบบ เราได้แบบเรียกถูก <laughs> ว้าวขอบสวัสดีทั้ง17คนดูด้วยนะใช่ไหมเขาเขียนว่าขึ้นว่า17วิวอะ
ไป
แต่จริงๆแล้วคนดูอยู่กี่คนอะ4คนเหรอ ก็ เติ้ลใช่ป่ะอ๋อคุณเติ้ลเราจะได้รู้จักกันนะ
ได้ใหม่อยู่
<laughs> คุณเติ้ลก็มีโปรแกรมอยู่แล้ว ยังเติมโทเค็นอยู่ไหมโทเค็นหมดหรือยัง มารับโทเค็นได้นะแนวทางก็เราบอกไปแล้วนะเผื่อแบบเอ้ยเพื่อนๆจะได้เป็นแนวทางขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะ อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวเรา เข้าไปให้ดูแล้วกันนะครับผมมายกาคาดิตนี่ก็ วิเคราะห์ไปแล้ว หรืออยากได้เป็นแบบทัศนะส่วนตัวอะไรแบบนี้ไหม <laughs> ไปบ้านผลบอล ไปคู่อื่นไหมไปดูคู่อื่นกันต่อไหม ขออีกสักคู่ใช่ไหมเมื่อกี้ก็คือ เซฟไปแล้วใช่ไหมบราก้าแมนยูใช่ไหม2คู่ใช่ไหมก็คือมีโอกาสที่จะสูงคราวนี้ไปอีกสักคู่แล้วกัน อยากได้คู่ไหนคุณเต้นดูคู่ไหนไว้ดีกว่ามาเราจะได้ไปลองวิเคราะห์ให้ดูกัน เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์แบบว่าอันนี้แล้วกัน เขาเรียกยังไงวิเคราะห์จาก ดูจากสถิติก่อนที่จะไปกรอกข้อมูล จะได้ดูว่าแบบมันจะแม่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไหม บาเยิร์นถล่มไหมอ่ะ มา เอาตามฟอร์มตามทรงเลยนะ มา บาเยิร์นมิวนิกเจอกับ FC โคเปนเฮเกนมาแล้วเข้าไป โชะเข้าไปนะ คือบาเยิร์นนี้ก็คือ มี หนักอึ้งก็คือต้องมี2ลูกในกระเป๋าอ่ะใช่ไหม ใช่ไหมนอนด้วยใช่ไหมบาเยิร์นถล่มไหมแล้วก็มีนอนอีกใช่ไหมโหนอน พูดยากเลยนอน <laughs> มาเราไปดูกันที่บาเยิร์นมิวนิกกันก่อนนะสำหรับที่ขอเข้ามานะบาเยิร์นเนี่ยตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงอยู่นะวันนี้เจอกับ FC โคเปนเฮเกนโคเปนเฮเกนเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงนะต้องบอกว่าบอลคู่นี้นี่ มองตามทรงแล้วนะ นัดที่แล้วที่เจอกันโอเคเราจะมาวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันนะนัดที่แล้วที่เจอกันเนี่ยโคเปนเฮเกนนะพวกเขาแพ้ให้กับบาเยิร์น ตึบเลยแพ้กับบาเยิร์นไป2-1นะแล้วก็ ครึ่งแรกพวกเขาไม่ยิงกันด้วยนะ rate นี้เหมือนกันเลยเนี่ย มี2ลูกในกระเป๋าเนี่ย rate คล้ายๆกันเลยนะแล้วมาดูฟอร์มหลังกันหน่อยนะฟอร์มหลังบาเยิร์นเนี่ยพวกเขาชนะ FC คอโลน1-0แล้วก็มีชนะ ไฮเดมเฮล4-2นะครับแล้วก็มีชนะกาลาตาซาราย 2-1 ต้องบอกว่าฟอร์มในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้แจ่มแมวแจวเรือมากเลยนะแล้วก็ Head to Head นัดหลังนะครับผมก็ต้องบอกว่าลงทุนบาเยิร์น5บินหลังเนี่ยมีสกอร์ในครึ่งแรกถึง4ครั้งนะก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ เชื่อมั่นได้ในสูงแรกนะครับแล้วมาดูฝั่งของทีมเยือนกันบ้างก็คือ FC โคเปนเฮเกนนะนัดล่าสุดนะพวกเขาก็แพ้ให้กับ V Block ไป2-1แล้วก็มีเสมอกับบอนบี้ 0-0แล้วก็มีชนะแมนยู 4-3 นะแมนยูก็เหลือ10ตัวด้วยนะครับผมต้องบอกว่าโง่วันนั้นนะ สถิติ5นัดล่าสุดนะในการลงทุนคู่โคเปนเฮเกนนะคือถ้าโคเปนเฮเกนลงทำการแข่งขันเนี่ย5นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขา win อยู่3ครั้งนะครับผมในครึ่งแรกแล้วก็ไม่ win อยู่2ครั้งนะก็คือไม่ยิงอยู่2ครั้งเท่านั้นเองนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนกันบ้างดีกว่านะอันดับตารางคะแนนเนี่ย คู่นี้เนี่ยบาเยิร์นเนี่ยแทบจะว่าลอยลำแล้วนะเพราะว่าชนะไป4นัดรวดนะยิงได้ทั้งหมด11เสียไป6ลูกนะส่วนโคเปนเฮเกนเนี่ยมีอยู่4แต้มต้องบอกว่ากลุ่มเนี้ย โอกาสการลุ้นเข้ารอบเนี่ยยังมีผลอยู่ถูกปะ ก็ยังไม่ขาดนะคู่เนี้ยก็คือถ้าวันนี้โคเปนเฮเกนเก็บแต้มได้อะมีโอกาส เลยนะที่จะเข้ารอบได้นะครับผมและถ้ากาลาตาซารายแพ้แมนยูด้วยนะแมนยูก็มีโอกาสจะเข้ารอบนะต้องบอกว่า คู่นี้นี่พลิกไปพลิกมาได้หมดเลยนะ เราก็นำสถิติข้อมูลเนี่ยมากรอกลงเลยดีกว่านะครับ แล้วก็มาดูว่า 5 นัดล่าสุดบาเยิร์นยิงได้กี่ลูกใช่ไหมบาเยิร์นเนี่ยยิงได้ทั้งหมด 1 นัดที่ 2 ยิงเป็น 5 ยิงไป 7 เป็น 11 11 แล้วก็ยิงนี้เป็น 12 5 นัดล่าสุดเนี่ยยิงได้ 12 ลูก แล้วเรามาดูทีมเยือนกันบ้างนะ ทีมเยือนเนี่ยยิงได้ 1 ยิงได้เป็น 5 แล้วก็ยิงได้เป็น 9 เป็น 9 แล้วก็เป็น 10 โคเปนเฮเกนยิงได้ 10 ลูก ชุบอันดับตารางคะแนนก็อย่างที่บอกนะ อยู่ที่ 1 มีอยู่ทั้งหมด 12 แต้มเต็ม อันนี้อยู่ที่ 2 มีอยู่ทั้งหมด 4 แต้มนะครับ
เฮ้ยเมลเบิร์น3แล้วครับเมลเบิร์น3-2แล้วครับ
เป็นไง
เมลเบิร์น3-2แล้ว
เป็นไง
ไปวะเนี่ยอ่ะ
บอกแล้วโอ้โห ทีเด็ดเสียก้า บอลลองไม่เข้า
เรากรอกสถิติข้อมูลลงไปแล้วนะ โอ้โห ดูดิ
ลองเหรอมันลองเหรอ
บาเยิร์น
เฮ้ยคนดูเยอะ
เหรอ
7 คน
ว้าว
ให้มันคอมเมนต์มาดิ
เหรอ คนไหนที่อยู่ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะ แบบอยากดูคู่ไหน คู่นี้เราวิเคราะห์ให้แล้วนะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะ มีโอกาสที่จะสูงแรกบวกสูงเต็มเนี่ยอยู่ที่ 79% โอกาสชนะเนี่ยอยู่ที่เจ้าบ้านนะ 51% นะครับผมทีมเยือนเนี่ย 46% โอกาสชนะตัวนี้ที่บอกเนี่ยเกิดจาก rate นะ rate เปิดออกมาคือแบบ มี 2 ลูกในกระเป๋าอะ แล้วทีมมันดูลอยลำลอยตัวไปแล้วอะถูกป่ะอันนี้คือแบบคำนวณจากโปรแกรมเลยนะเว้ยไม่ได้บอกนะว่าเจ้าบ้านคือบาเยิร์นนะนี่คือกรอกสถิติตามลงไปเลยนะถูกป่ะ แล้วมันเป็นบอลถ้วยด้วยนะ rate ที่เปิดออกมาเนี่ยมีโอกาสที่จะสูงแรกบวกสูงเต็มเยอะนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าทั้ง2ทีมเนี่ยเป็นทีมที่ยิงกันเยอะนะบาเยิร์นนี่ยิงเยอะมากเลยนะ5นัดล่าสุดพวกเขายิงได้12ลูกเนี่ยทีมเยือนก็ยิงเยอะนะเห็นไหมพอเรากรอกสถิติตรงนี้ลงไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะสูงแรกบวกสูงเต็มเยอะมากเลยนะครับสำหรับคู่บาเยิร์นมิวนิก แต่ถามว่าจะถล่มไหมเนี่ยเจ้าคู่มือตัวนี้บอกว่าอาจจะไม่ถล่มนะแต่ถามว่า มีโอกาสที่จะ พอดีคำไหมลุ้นลูก3ก็ต้องบอกว่า ได้ลุ้น
มาสองมีสอง
<laughs> มี2นะครับผม มาคนไหนที่ยังอยู่นะก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้น่าจัดใช่ไหมขอบคุณครับเสพติดเพลงด้วยนะครับผม ก็คนไหนสนใจอยากได้โปรแกรมตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวนี้เราพิมพ์ไปให้แล้วนะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะ ID จามู1012นะครับ สำหรับคุณเติ้ลก็คือขออาร์เซนอลไว้ใช่ไหมมาเดี๋ยวเราไปดูอาร์เซนอลให้นะวันนี้ ปืนใหญ่อาร์เซนอลวันนี้เจอกับลอง เราไปดูสถิติกันหน่อยแล้วกันนะครับ
คู่นี้
เรามาดูสถิติกันหน่อยนะ คุณเติ้ลว่าไงคุณเติ้ลยังอยู่กับเราหรือเปล่าคุณเติ้ลเป็นแฟนอาร์เซนอลหรือเปล่า ขออาร์เซนอลไว้เนี่ย ถ้าบอกว่าตอบเป็นแฟนลองนี่เราจะแบบโบบะให้เลยนะ มาอาร์เซนอลเจอกับลองนะอาร์เซนอลก็เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้อยู่นะครับวันนี้จะเจอกับลองอยู่ที่อันดับที่3 rate เปิดออกมานี่ก็คือ ยิง2ลูกเราก็จะชื่นอุรานะสำหรับ rate นี้ และล่าสุดที่เจอกันนี้ก็ต้องบอกว่าลองเอาชนะอาร์เซนอลไปได้2-1นะครับผมแล้วก็มีผลกันในครึ่งแรกด้วยนะก็คือสถิติที่เจอกัน2ครั้งเนี่ยอาร์เซนอลกับลองนี่ก็ยิงครึ่งแรกทั้งคู่เนาะมาดูฟอร์มหลังกันหน่อยนะนัดล่าสุดอาร์เซนอลนี่ก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ1-0ก่อนหน้านี้ก็มีชนะเบอร์ลี่ 3-1 นะแล้วก็มีชนะเซบีย่า2-0นะครับในการลงทุนครึ่งแรกนะครับผมต้องบอกว่า5นัดล่าสุด5นัดหลังเนี่ยอาร์เซนอลยิงครึ่งแรกไป3บินนะครับแล้วก็ไม่ยิงไป2ครั้งก็คือจบ 0-0 อาร์เซนอลเป็นทีมที่ไม่โดนยิงในครึ่งแรกเลยนะ5นัดล่าสุดนะครับ ก็คืออยู่ที่ว่านอนจะยิงหรือเปล่านะลูกหนึ่ง ถ้ายิงก็ win นะครับเรามาดูฝั่งของลองบ้างนะนัดล่าสุดนี่ก็แลกเดือดกับแกลดมงฟลุตไปนะครับกดไป 3-0 นะใบแดงไปคนละใบนะครับแล้วก็มีชนะโอลิมปิกมาร์เซยนะ1-0แล้วก็มีแพ้ให้กับ PSV นะครับผมเหลือ10ตัวด้วยนะต้องบอกว่าโหดมากเลยนะลองเนี่ยไม่ใช่ฟอร์มการเล่นนะ skill นักเตะนะโอ้ดูดิแดง เตะใครก็แดงตลอดนะครับ5นัดล่าสุดนี้ก็ต้องบอกว่าเหมือนกับอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือ5นัด win ไป3บินนะสำหรับสกอร์ในครึ่งแรกนะครับผม เรามากรอกสถิติกันหน่อยนะครับอาร์เซนอลเรามาดูกันว่า5นัดล่าสุดพวกเขายิงได้กี่ลูกนะอาร์เซนอลก็ยิงได้1ลูกอันนี้ยิงได้เป็น4ลูกนะครับ4ลูกแล้วก็เป็น6ลูกนี่ยิงไม่ได้6ลูก เป็น7ลูกยิงได้ทั้งหมด7ลูกนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็กรอกสถิติลงไปแล้วมาดูฝั่งของลองกันบ้างนะลองทีมเยือนนะครับผมลองนี้ก็ยิงแกะมุกไป3ใช่ไหมยิงนี่ลูกเป็น4นี่ยิงไม่ได้ ยิงได้4แล้วก็ เป็น8ยิงน้องอีก4ลูกแล้วก็กรอกลงไปด้วยเป็นว่ายิงได้ทั้งหมด8ลูกนะ อันดับคะแนนนะเรามาดูกันหน่อยสิ มันเป็นบอลถ้วยนะเราก็ต้องกรอกตามบอลถ้วยนะไม่ใช่แบบเอาบอลลีกมากรอกนะครับ แต่ถ้าดูบอลลีกเนี่ยโอเคเรากรอกได้อันนั้นเป็นจ่าฝูงนะมีอยู่9แต้มรองที่3มี5แต้มไม่ห่างนะเท่ากับ PSV กลุ่มนี้ก็ยังได้ลุ้นกันหมดนะครับ อ่ะ1มี9 3มี5ใช่ไหม3มีอยู่ทั้งหมด5แต้มโอเคเราก็มากรอกไปแล้วก็เป็นเจ้าบ้านนะ ภาษาในวงการเรียกว่า ฝรั่ง นะครับก็คือลูกครึ่งนั่นเอง ส่วนเรท โอเคเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูอาร์เซนอลสักนิดนึงนะว่าเราสูงเต็มคือเท่าไหร่ ก็ลงมาได้นะลงมาเป็น 2.75 ก็คือ2เท่า3ปุ๊บอ่ะคำนวณให้ สูงแรกสูงเต็มนะครับผมส่วนโอกาสแพ้ชนะเนี่ยเท่าๆกันนะมีโอกาสที่จะสูงแรกอยู่ที่ 75% นะครับสำหรับคู่นี้นะก็อย่างที่บอกนะ head to head คู่นี้ที่เจอกันเนี่ย นะครับผมก็มีสกอร์ในครึ่งแรกทั้ง2แมตช์เลยนะ เจ้าโปรแกรมตัวนี้นี่ก็ต้องบอกว่าวิเคราะห์ตามสถิติข้อมูลที่เรานำไปกรอกจริงๆนะมันก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นอาร์เซนอลหรือว่ามันเป็นลองนะมันก็กรอกตามสถิติลงไปเลยนะครับผม เห็นไหมมีโอกาสที่จะสูงแรก 74% แล้วก็ถ้าเรามาลองดูสถิติกันนะที่เราบอกเห็นไหมคู่นี้ที่เจอกันแล้วมีโอกาสที่จะสูงแรกนะ2นัดเนี่ยสูงแรกทั้งคู่เลยนะแล้วก็โอกาสที่จะสูงแรกเนี่ย5นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็มีสูงแรกถึง3ครั้งก็คือเกิน 50% นะทั้ง2ทีม ก็คือถ้า2ทีมนี้ทำการแข่งขันเนี่ยมีโอกาสที่จะยิงสูงแรกถึง 50% เกินครึ่งทั้งคู่เลยนะครับวันนี้เนี่ยโคจรมาเจอกันนะและเห็นไหมว่าโอกาสแพ้ชนะเนี่ย โอกาสแพ้ชนะนี้เท่ากันเลยนะก็คือ rate ถ้าเปิดออกมาอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะยิงไม่ขาดนะ เราก็ยังและถ้าตามสถิติเราอะ ในมุมเราเราก็คิดว่าอาร์เซนอลจะชนะไม่เกิน2ลูกเหมือนกันนะเจ้าโปรแกรมตัวนี้ก็บอกนะว่าโอกาสแพ้ชนะเนี่ยเท่าๆกันเลยนะครับผมเพราะนั้นถ้าจะแนะนำไปการลงสกอร์นะก็มองไปที่สูงแรกบวกสูงเต็มนั่นเองนะครับ ผมแฟนเรือครับโอ้ตายแล้วผมก็แฟนเรือเมื่อวานสุดจริงเรือใบของแท้ครับไปคุยข้างหลังไปคุยข้างหลังดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงไปแฟนเรือนี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณเติ้ลขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่แบบเข้ามารับชมก็ถือว่าแบบเรามาไลฟ์ครั้งแรกแล้วกันนะแบบผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปนะถ้าแบบเอ้ยเห็นมีคนมานั่งดูอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวเราไอ้นี่ให้แล้วกันนะครับผม ส่วนคุณเติ้ลเนี่ยไม่แน่ใจว่าโปรแกรมดูสกอร์ที่ใช้อยู่เนี่ยโทเค็นหมดหรือยังนะถ้าหมดเราก็มาขอรับได้นะครับ หรือว่าไงฝากกดติดตามไลฟ์เราด้วยแล้วกันนะครับผมไลฟ์สดนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดูสกอร์ของเรานะผิดพลาดประการใดขออภัยไปด้วยไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เราปิดได้เลยปะ ปิดได้เลยปะ